ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวนะครับด้วยวิธี pick a card ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่เคยยังไม่เคยดูวิธีนี้นะครับก็ง่ายๆมีไพ่สามกอง เราเลือกกองไหนกองนั้นก็จะตรงเองการจะดูนะครับประจำเดือนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน หนึ่ง งานหรือธุรกิจของท่านจะเป็นยังไงประจำเดือนพฤศจิกายนนี้อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์และส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือเงินหรือโชคถ้ามีนะครับ เอาละตั้งจิตตั้งใจดีๆนะครับสิ่งที่ผมจะดูอยู่นี้เรียกว่าวิชาไพ่เลขพยากรณ์หรือไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวซึ่ง ผมนิติกฤตกิติศรีวรนันท์เป็นผู้คิดค้นนะครับทำงานด้านนี้มายาวนาน ยี่สิบ ปีแล้ว เอาละ เดือนพฤศจิกายนนะครับท่านทั้งหลายที่ชมคลิปนี้เลือกกองใดกองหนึ่งชีวิตจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาละ โอมพระพิเภกเทวนังอิสมาสุนามามิหัง ผมจะเป็นตัวแทนท่านนะครับในการวางไพ่ แต่แม้ว่ามันจะวางไพ่ในรูปลักษณ์อย่างใดก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเลือกมันจะไปตรงกับคลื่นความถี่ หรือเส้นทางชีวิตเส้นทางกรรมของท่านเอง เอาละ สามกองนี้ชอบกองไหนนะครับสำหรับเลือกในเรื่องของคำถามนะครับงานหรือธุรกิจที่ท่านทำนะครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ถ้าใครทำอาชีพการงานก็เดี๋ยวจะดูและถอดรหัสให้ฟังอีกแบบหนึ่งก็คือทำธุรกิจนะครับตีความว่ายังไงใจสบายๆเลือกเหลือง แดง ฟ้าหรือน้ำเงินเลือกกองใดกองหนึ่งนะครับเอาละก็จะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับสีเหลือง งานหรือธุรกิจของคนที่เลือกกองสีเหลือง ถ้ามีงานที่ค้างค้างอยู่หรือโปรเจกต์นั้นยังไม่เคยได้ก็จะมาปรากฏความชัดเจนได้ทำโปรเจกต์หรืองานหน้าที่ที่ค้างค้างไว้ให้แล้วเสร็จในเดือนนี้ถ้าเคยมีมาก่อนนะครับแล้วมันไม่ชัดเจนเดือนนี้จะชัดเจนขึ้นมาว่าได้ทำแล้วเราก็จะงานยุ่งอยู่ในช่วง เลยกลางเดือนไปแล้วงานจะยุ่งอีกแบบนึง ถ้าเป็นธุรกิจหากเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือสายมูเรื่องของความเชื่อก็จะมีความพิเศษเกิดขึ้นคือมีโอกาสดีๆในเรื่องต่างประเทศหรือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องความเชื่องานแบบนี้จะส่งผลดีแต่ถ้าเกิดว่าธุรกิจถ้าไม่ได้เข้าในกลุ่มนี้ก็อาจจะมีอะไรที่เอ่อเรียกว่าตัวเงินตัวโอกาสมันยังไม่เปิดจะเริ่มมาพอมีช่วงท้ายๆเดือนเรียกว่าเข้าสู่ภาวะเงียบเฉยแล้วค่อยๆขยับดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้ากรณีมีเรื่องค้างคาอยู่ก็จะได้ทำเป็นรูปเป็นรูปเป็นร่างสมมุติว่าเขาบอกว่างานนี้ให้เธอทำแต่ผ่านมาปีนึงและหลายเดือนแล้วยังไม่เห็นยื่นมาสักทีพอถึงเดือนพฤศจิกายนคนเลือกสีเหลืองนี้ได้ทำงานนั้นนะครับได้เริ่มต้นสักทีถัดมานะครับกองสีแดงงานหรือธุรกิจจะเป็นยังไง คนที่เลือกกองสีแดง อืม ถ้าขึ้น สามเจ็ด สามสี่ ก็จะเรียกว่างานหนักงานยุ่งนะครับ โอเค ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ผลตอบแทนก็ถือว่าพอใช้ได้แต่เราจะต้องขยันทำงานเกินเกินเงินเดือนเกินผลตอบแทนนิดนึงเพราะว่าเลขของการต่อสู้เนี่ยมันปรากฏขึ้นมานะครับ ถ้าเจ็ดสาม สามสี่แบบนี้เรียกว่าสู้กันเลือดสาดนะครับไม่ใช่แค่เหนื่อยนะครับเลือดต้องออกเหนื่อยกันทีเดียวเหนื่อยหนักกันทีเดียว แต่เนื่องจากพลังของตัวเลขสองหก นะครับเรียกว่าถ้าตีเป็นโหราศาสตร์เนาะก็ดาวจันทร์กับดาวศุกร์ให้ผลเรื่องสิ่งดีๆเข้ามานะครับฉะนั้นผลตอบแทนก็ยังมีอยู่แค่งานมันดูยากมันดูเหนื่อยประมาณว่าคนอื่นทำก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าจัดการงานนี้ได้โดยตรงนะครับคือต้องเป็นเราเท่านั้นไปฝากไปฝังอะไรใครไม่ได้ต้องเป็นเราทำเปลี่ยนมุมถ้าไม่ใช่งานเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจประสบปัญหาจะการเงินก็ได้จะเรื่องของขาดลูกน้องบริวารก็ได้หรือบางทีหุ้นส่วนไม่ทำงานเราต้องทำหนักอยู่คนเดียวก็ได้สำหรับกองสีแดงแต่ก็ยังมีอะไรให้ชื่นใจเพราะว่าความลำบากอันนี้เคลียร์และพยายามทำให้ได้นะครับจะกลายเป็นว่าเราได้รับความน่าเชื่อถือได้รับโอกาสดีๆในเวลาถัดมาฉะนั้นเหนื่อยแต่ยังมีผลลัพธ์ที่ดีอยู่ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองสีแดงถัดมากองสีฟ้าสีเงินเลือกแล้วจะเป็นยังไงนะงานหรือธุรกิจเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ อ่าอย่างนี้มันจะดูสวยหน่อยเพราะว่ามีเลขแปดมีเจ็ด เก้าแบบนี้นะฮะ แปด แปดอืม ถ้าเป็นธุรกิจถือว่าได้ร่ำรวย ได้มีการขยายตัวหรือเงินหรือลูกค้าที่ใจถึงหรือได้ทำงานกับการลงทุนก้อนใหญ่ทำงานกับเศรษฐี พลังมันจะเป็นแบบนี้ยิ่งถ้าเราทำงานที่เกี่ยวกับสีเทาหรือเป็นเงินที่หมุนเวียนระดับหลักหลายแสนหลักล้านเนี่ยจะให้ผลดีนะครับคือความสำเร็จในกลุ่มก้อนความหมายที่เกี่ยวข้องกับเลขชุดนี้ จะให้ผลดีมากนะครับธุรกิจอาจจะมีการขยับขยายนะครับได้ ทำขยายภูมิภาคสมมติว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลไม่พอข้ามไปทำตรงนู้นตรงนี้หรือถ้ายิ่งไปตรงชายแดนหรือข้ามต่างแดนยิ่งดีธุรกิจเติบโตนะครับเงินโอกาสเข้ามาเยอะแต่อย่างหนึ่งที่มันมันจะไม่สมบูรณ์นิดนึงคือว่าเลขแปดเลขแปดแปดเนี่ย มันจะมาเยอะไปหน่อยจนเราจัดการได้ไม่หมดอาจจะต้องเตรียมตัวหรือว่าทำใจบางเรื่องว่าโอเคบางอย่างมันหลุดไปเพราะว่าสมมุติที่เขามาจ้างงานให้เราใช้รถขนส่งรับรับงานเนี้ยสิบคันแต่เรามีรถแค่แปดคันสองคันก็ต้องยกโอกาสให้เจ้าอื่นอะไรแบบนี้ที่ไม่ข้ามไปนะครับก็คือถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้คนที่เลือกกองสีฟ้าเป็นนักธุรกิจแล้วกลายเป็นคนทำงานงานก็จะดูเยอะขึ้นนะครับถ้าเป็นงานเรื่องต่างประเทศก็คือดีเลยงานเยอะผลตอบแทนก็มีเยอะแต่ว่างานน่าจะเยอะกว่าผลตอบแทนถ้ามองเป็นมุมของคนที่ทำงานนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วครับมันไม่ใช่ว่าเจอความทุกข์มันใช่แค่ว่างานมันเยอะเงินมันเยอะโอกาสมันมาก็ต้องรีบปั่นรีบทำทีนี้เดี๋ยวถัดไปเราจะดูเรื่องความรักความสัมพันธ์เราจะดูแต่งานธุรกิจแล้วไม่ดูความสัมพันธ์คนรอบข้างก็คงไม่ได้เอาละตั้งจิตตั้งใจดีนะครับเราจะดูต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์
ผมชื่อฮาร์นะครับชัยการ ทำงานเกี่ยวกับ graphic design ครับออกแบบ ผมป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษครับรักษามาตอนนี้ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วก็จริงๆอาการแรกเริ่มก็คือเกิดจากความเครียดแล้วเราก็ไม่ค่อยกินข้าวเช้าครับตอนเด็กๆมันก็เลยทำให้เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษขึ้นมาก็มีเหนื่อยง่ายใจสั่นแล้วก็น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็คุณแม่ก็พาไปตรวจก็เลยพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็รักษาต่อเนื่องมาจนณปัจจุบันครับช่วงแรกก็คือกินยาไทรอยด์ตามที่คุณหมอเขากำหนดแล้วก็ถ้าเกิดว่าผลเลือดดีก็จะได้หยุดยาแต่ว่าคนที่หยุดยาแล้วจะหายจากโรคไทรอยด์มีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มนั้นก็เลยรักษาด้วยยาต่อจริงๆเริ่มกินอาหารเสริมของอาจารย์นะครับช่วงเดือนมิถุนาครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราเราดื้อด้วยเราไม่ได้แบบตั้งใจที่จะกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินของอาจารย์หนึ่งเม็ดปรากฏว่าผลเลือดอ่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากที่ผ่านมาในช่วงก็คือผลเลือดมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวสูงบ้างเดี๋ยวต่ำบ้างก็คือยังคุมคุมไม่ได้พอเรากินไปแค่หนึ่งเม็ดแล้วเราตรวจปุ๊บปรากฏว่ามันมัน มันดีขึ้นผลเลือดมันลงทุกอย่างลงค่าทุกอย่างลงฮอร์โมนเริ่มสมดุลขึ้นคุณหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้อาจารย์ก็เหมือนแล้วว่าอืมเราลองกินสองเม็ดดูเต็มๆดูไหมก็ตอนเช้าก็เป็นก่อนอาหารตอนเย็นก็ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินประมาณสามอาทิตย์ก่อนไปตรวจไทรอยด์พอไปตรวจเสร็จก็ได้รับข่าวดีครับไทรอยด์เราดีขึ้นมากเลยทั้งๆที่เหมือนกับตัวผมเองอะทำกิจกรรมที่มันสวนกับการรักษาครับคือนอนดึกไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะหายช้าแต่พอเราได้อาหารเสริมอะครับเราก็ดีขึ้นจนตอนนี้ได้รับข่าวดีก็คือได้หยุดยาไทรอยด์แล้วคือไม่ต้องกินยาก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราก็เหมือน ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณอาจารย์มากจริงๆครับที่แนะนำอาหารเสริมตัวนี้ให้กิน
อ่ะเรามาดูกันนะครับ ความรักความสัมพันธ์เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไรหนอ สามสีสามกองเลือกตามความรู้สึกใจรู้สึกว่าแดงมันชัดก็เลือกสีแดงนะครับ เหลืองหรือฟ้าน้ำเงิน แล้วแต่เดี๋ยวจะตรงเองครับ ความรักความสัมพันธ์ เอาละผมเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับ ในการวาง ไพ่พลังตัวเลข พลังดวงดาวนี้ ความรักความสัมพันธ์อาจจะหมายถึงที่ทำงานก็ได้นะครับ เอาละเริ่มฝั่งนี้เนาะจะเข้าค่อยๆค่อนข้างดูง่าย เริ่มจากกองสีเหลืองนะครับ ท่านที่เลือกกองสีเหลือง ความรักความสัมพันธ์ คนที่ใกล้ชิดแวดล้อมทั้งที่บ้านและที่ทำงานเป็นอย่างไร ก็ถือว่ามีความสุขดีนะครับไม่มีเรื่องทะเลาะอะไร เต็มที่ก็อาจจะแค่ว่าพูดกันน้อยไปหน่อยเพราะอิทธิพลของศูนย์ห้าเนี่ยมันแทนการปลีกวิเวกเก็บเงียบก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะที่ทำงานที่บ้านในครอบครัวนะครับหรือว่าฉันแฟนก็ไม่ได้มีเรื่องทุกข์อะไรเพราะว่าตัวเลขที่ดีห้าหกสองเก้าคือบรรยากาศแบบชิลๆนะครับกองสีแดงใครเลือกบ้างครับเอาละกองสีแดงนะครับถ้าเรื่องของสีแดงความรักความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้ อ่า ถ้าเรียกได้กองสีแดงนะครับหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สี่หกหกสี่เนี่ยถ้าเราเคยทะเลาะกันมาในก่อนหน้านี้ปลายปลายเดือนนี้หรือในช่วงเดือนนี้เราจะคืนดีกันส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าที่ผมบอกว่าทะเลาะกันมาก่อนก็จะเป็นช่วงห่างกันแต่ก็ไม่ไม่ได้โกรธกันแต่เป็นช่วงห่างกันกับคนรักถ้าเปลี่ยนเป็นที่ทำงานล่ะก็คือทำทำทำไปตามงานของตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกันเพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องนินทาหรือกล่าวร้ายไม่ชอบขี้หน้ากันแต่ยังไงซะก็ไม่ได้สนใจกันอยู่แล้วนะครับหากเรามองมุมว่าเป็นคนในครอบครัวก็จะเสมือนว่ามีไม่ลงรอยกันแล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้สนใจกันแต่เรื่องราวตรงนี้ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นฟืนเป็นไฟต่อไปบรรยากาศจะเป็นเงียบเฉยแต่ไม่ได้ไปทางไม่ดีนี่คือกองสีแดงความรักความสัมพันธ์เอาละกองสีฟ้าหรือสีน้ำเงินใครที่เลือกกองนี้ความรักความสัมพันธ์เดือนพฤศจิกายนสองพันสิบเจ็ดจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าถ้าขึ้นไพ่น่ารักน่ารักแบบนี้โอ้สวยดีครับเห็นไหมครับเป็นเลขสวยดี อย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยนะครับหรือถ้าใครเกลียดเราเดือนนี้เขาให้อภัยหรือถ้าเราเกลียดใครไม่ชอบขี้หน้าใครก็เป็นช่วงที่ให้อภัยซึ่งกันและกันสำหรับบางคนอาจจะได้คืนดีหรือได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอมานานแบบปาฏิหาริย์ก็ได้ถือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ทั้งจะที่บ้านที่ทำงานคนรักก็ถือว่ามีความสุขดีไม่ได้มีปัญหาอะไรละอย่างนี้โอเคลักษณะถ้าไพ่ขึ้นสวยแบบนี้ผมก็จะรู้สึกพิเศษนิดนึงว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราได้ทำบุญกับคนใกล้ชิดคือพากันไปทำบุญเนาะพากันไปสร้างความดีเพราะว่าห้าห้าเก้าเก้าเนี่ยจะสื่อถึงสิ่งเหล่านี้เอาละทั้งหมดนี่คือความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับ
ศิวตาสิงห์ทองค่ะอายุ
ป่วย
สี่สิบสี่ ปี ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ผ่าตัดแล้วให้คีโมไป หก เข็ม แล้วก็กำลังฉายแสงอยู่ค่ะ โอ้โห ช่วงคีโม คือแรกๆเราก็ลั้นลาเนาะ รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง แต่พอเริ่มเข็มหลังๆ มันเริ่มเหนื่อย ทำอะไรก็ไม่ได้ ขึ้นบันไดทีขึ้นขั้นหนึ่งก็ต้องหยุด นอนก็นอนไม่ได้ หายใจไม่ออก อาหารไม่ย่อย จนต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ คือสี่เข็มแรกอาจจะเป็นยาสูตรน้ำแดง ก็จะทำให้คลื่นไส้อาเจียนผมร่วง แล้วก็สี่เข็มหลังจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งสูตรนี้จะทำให้ปวดเมื่อย ปวดกระดูก ปวดตามข้อ หลังจากทำมาก็คือแบบเดินไม่ได้อะ เดินแล้วปวด ปวดตามข้อ ปวดส้นเท้า แล้วก็ สมมตินั่งแล้วนั่งแล้วคือลุกไม่ได้ นอนก็คือลุกไม่ได้ ก็ต้องก็ต้องแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องหยุดก็คือค่อยๆเดินเพราะมันปวดไงคือปวดตามข้อปวดตามหน้าแข้งปวดนิ้วโน้อะไรเงี้ยปวดหมดเลยเอ่อทางหมอให้ยาแก้ปวดมาแต่กลายเป็นว่าพอเรากินยาอันนี้แล้วเราน็อกเข้าโรงพยาบาล
อืม
เพราะว่าเราอาเจียนอาเจียนจนแบบว่าเป็นลมในห้องน้ำอ่ะพอไปโรงพยาบาลหมอก็เลยถามว่ากินยาอะไรอยู่บ้าง และสรุปว่ายาแก้ปวดกระดูกของทางโรงพยาบาลให้มาทำให้เราคลื่นไส้อาเจียนจนเป็นลม
อืม
ก็เลยต้องหยุดยา
อืม
ก็พอดีมีน้องที่เป็นนักข่าวบังเอิญว่าวันนั้นเขามาเยี่ยม เขาก็ลองเอามาให้กิน ซึ่งสกัดมาจากพลูคาวของอาจารย์นิติกฤตย์ คือน้องมาแล้วน้องก็พาออกไปทานข้าว ซึ่งปกติอะเรากินอะไรไม่ได้เลยเราท้องอืด แต่วันนั้นน้องบอกว่าให้กินก่อนอาหารสองเม็ด แล้วพอกินกลับมาแล้วเอ้ยท้องอืดมันมันหายอะ ไอ้ที่เป็นแก๊สเป็นลมในท้องคือมันหาย แล้วก็จากที่เราเดินขึ้นบันไดขั้นหนึ่งก็ต้องพัก เพราะว่าเหนื่อย ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยขึ้นได้ถึงข้างบนโดยที่ไม่เหนื่อยอะจากเคยนั่งแล้วลุกไม่ได้ นอนก็คือลุกแล้วลุกแล้วเดินไม่ได้เลย ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่อยๆเดิน แต่พอกินอันนี้ไปอ่ะมันสามารถเดินได้อ่ะเราเดินได้แบบเหมือนเราไม่เป็นอะไรอ่ะมันเหลือเชื่อมากอ่ะ พอมันหมดปุ๊บอาการทั้งหมดมันกลับมา จากที่เราไม่เหนื่อยมันก็กลายเป็นเหนื่อยเหมือนเดิม ท้องอืดแล้วหายไปก็กลายเป็นกลับมาท้องอืดอีกแล้ว ขึ้นรถอย่างเงี้ยลงจากรถคือเดินไม่ได้อ่ะต้องยืนอยู่ข้างรถน่ะยิ่งเห็นความแตกต่างเลยอ่ะว่าตอนที่เราไม่ได้กินมันเป็นยังไงคือเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก
ต่อไปเรื่องของเงินเงินทองทองและโชคจะมีหรือเปล่าประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับเอาละสามกองสามสีเลือกได้ใจสบายๆอันไหนก็อันนั้นเดี๋ยวก็ตรงเองนะครับระหว่างนี้ผมเป็นตัวแทนทุกท่านในการ วาง นะครับ กองไพ่ให้ตรงกับสีต่างๆที่ท่านเลือก บางคนจะหลายใจเลือกสองกองก็ยังไงอยู่เนาะเอาความแม่นยำก็คือหนึ่งเดียวครับเลือกกองเดียว เงินจะเป็นยังไงประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดท่านที่เลือกกองสีเหลืองสีแดงสีฟ้าน้ำเงินแล้วแต่เลยนะครับเงินและบางกองถ้าเกิดมีคำว่าโชคปรากฏก็จะบอกนะเอาละเริ่มต้นจากฝั่งนี้นะครับสีเหลืองเงิน ประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดจะเป็นแบบไหน ก็เป็นแบบที่ถึงไม่อยากใช้แต่มีเหตุให้เสียตังค์ครับถ้าคนเลือกกองสีเหลืองนะครับเพราะว่าสถานการณ์รายได้เราพยายามประหยัดแล้วแต่ก็ยังมีแรงบีบคั้นจากเรื่องเก่าๆอาจจะเป็นหนี้สินที่ที่มันจะต้องจ่ายหรือปัญหาจากชาวบ้านเพราะพลังตัวเลขสามเจ็ดเนี่ยมันไม่ไม่ได้ให้ผลดีคือเรื่องปัญหามันเข้านะครับถึงแม้ว่าเราจะพยายามประหยัดก็ตาม เนาะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองสีเหลืองแน่นอนเดี๋ยวก็จะแนะนำนะครับว่าทำยังไงดีให้ร้ายกลายเป็นดีหนักหนาให้กลายเป็นเบาบางเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะครับใครที่เลือกกองสีแดงเงิน โชคจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน กองสีแดงพร้อมนะครับ เอาละ ถ้าเรื่องเงินมีเข้ามานะครับแล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินก็มาแบบปกติไม่ใช่ปัญหาแต่สำหรับบางคนเมื่อมีเลขศูนย์ปรากฏเนี่ย ก็ต้องระวังจิตใจตัวเองในแง่ว่ากล้ากินกล้าใช้กล้าซื้อตัดสินใจเร็วไปหน่อยอันนี้อาจจะทำให้รายได้ที่มันมีเข้ามาคงที่เนี่ยแต่กลายเป็นว่าใช้แบบเหลือบางๆนะครับเงินเหลือเงินเก็บจะเหลือบางๆมากๆอันนี้ให้ระวังนะครับเรื่องการใช้เงินแต่ไม่ได้ว่าเราเจอปัญหานะแต่การควบคุมตัวเองเนี่ยอันนี้เขาแนะนำมาส่วนถ้าตีเป็นเรื่องโชคเสี่ยงโชคมีไหมกองหนึ่งกองสองเหลืองแดงไม่มีเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกองสุดท้ายว่ามีหรือเปล่านะครับเอาละการเงินถือว่าเรื่อยๆให้ยับยั้งการใช้เงินแค่นั้นเองถัดมาครับกองสุดท้ายสีฟ้าสีเงินจะเป็นอย่างไรหนอ เอาละมีลุ้นบางอย่างอืม เนื่องจากมันไม่ใช่มีพลังที่เป็นตัวเลขที่ smooth แบบสวยหมดเนาะผมเลยยกคำว่ามีโชคเสี่ยงโชคคงไม่ได้เพราะถ้าเสี่ยงได้เนี่ยจะมีคนที่เลือกได้เสี่ยงได้ในกองนี้ที่เลือกเนี่ยไม่ทุกคนตัวนี้แทนการเสี่ยงโชค แบบพนันอะไรแบบนี้ได้หมดแต่พอเรามาเจอศูนย์สี่เนี่ยมันตัวฉุดลงนะครับฉะนั้นอาจจะไม่ work ก็ได้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเงินเข้ามาเยอะก็แบ่งสรรปันส่วนนะครับว่าอันนี้ใช้อันนี้ไม่ใช้เพราะจังหวะถ้าเราแปลตัวเลขแปดแปดเนี่ยคือเงินโอกาสหรือได้อาจจะมาได้หลายทางหรือเข้ามาเยอะหรือบางทีเราเป็นคนทำงานที่ได้เงินเป็นก้อนไอ้เงินก้อนเนี่ยมาปรากฏในช่วงเดือนนี้แต่เราก็ทำเป็นลืมๆไม่ใช้เงินกองนั้นนะครับจะแบ่งเก็บแยกยังไงก็ได้แล้วมันจะดีครับก็จะชิลๆเรื่องการเงินมีโอกาสได้เงินเยอะให้แบ่งแยกแบ่งแบ่งกินแบ่งใช้นะครับแล้วก็มีความสุขกับการใช้ตังค์ส่วนเรื่องเสี่ยงโชคกองสีฟ้าไม่มีเอาละนี่คือการเงินประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับของทั้งสามกอง
เมื่อปีที่ผ่านมาตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งเม็ดสีที่ตาไม่ใช่ที่ตาที่ร่องตาตรงนี้ ด้วยด้วยคำว่ามะเร็งอะค่ะก็อาการทรุดคุณแม่จะรู้สึกว่าไม่ไม่มีแรงแม้แต่เข้าห้องน้ำเราก็ต้องให้เขาจับเราอะเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำคุณหมอแจ้งว่า จะต้องควักลูกตาออกทั้งเบ้าเลยนะคะควักลูกตาออกทั้งเบ้า แล้วคุณแม่เขาก็เลยบอกว่าเออไม่ไม่ควักได้ไหมอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าไม่ควักเนี่ยโอกาสที่มันจะโตก็มีแต่มันจะโตเป็นในรูปแบบไหนไม่รู้คุณหมอมะเร็งบอกว่าถ้าสมมติว่าจะให้ให้ผู้ป่วยมีอายุที่ยืนขึ้นจะต้องใช้ยาอีกตัวหนึ่งก็คือจะต้องเป็นสั่งยานำเข้าสั่งยานำเข้าด้วยหลักอยู่ที่ประมาณครั้งละประมาณเกือบสองแสนกว่าบาทแต่คุณหมอเขาก็ไม่การันตีว่าจะหายหรือเปล่า ยี่สิบวันจ่ายทีแต่รู้สึกว่าจะต้องใช้เงินประมาณสิบสี่ล้าน ด้วยด้วยอาจจะเป็นด้วยเราบอกเขาว่าตัวนี้ทานแล้วหายเขาบอกว่าเออสาธุขอขอให้มันหายจริงเถอะเขาบอกอย่างนี้เขาก็ทานทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันสองเม็ดครั้งเช้าสองเย็นสองคือตอนตอนแรกเรา ตอนแรกเราไม่คาดหวังเนาะเราก็ขอแค่ให้เขาไม่ไม่เจ็บปวดแค่นั้นก็พอแล้วทีนี้เราเอาให้คุณแม่ทานแรกๆเราดูเขาผ่านกล้องวงจรปิดเขาก็ไปทำสวนได้เขาปลูกผักปลูกอะไรได้ร่างกายเขาก็เริ่มฟื้นตัวคือเขาสามารถที่จะเดินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าเขาก็ไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำของเขาเองได้ทำกับข้าวเองล้างจานเองปั่นจักรยานได้ก็คือปั่นจักรยานออกไปรอบหมู่บ้านพี่ออณปัจจุบันนะคุณแม่ก็ดูสดใสมากขึ้นพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ดูมีความสุขมากขึ้นเสียงเขาก็โอเคเสียงเขามีพลังมากขึ้นเสียงเขาแจ่มใสมากขึ้นแล้วก็เฮ้ยมันเป็นเพราะว่าตัวอาหารเสริมที่เราซื้อไป
เอาละครับคำแนะนำเสริมดวงนะครับเดี๋ยวจะอธิษฐานจิตขอเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางชี้แนะด้วยการเลือกไพ่สามใบนี้โอมพระพิเภกเทวนังอิสวาสุนมามิหังนะครับ เอาละเดือนนี้ คนที่ชมคลิปนี้บุญสัมพันธ์ตอนนี้ ควรจะทำบุญอะไร แบ่งเป็นสองส่วนนะครับถ้ารู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยลื่นไหลแล้วจิตใจไม่ค่อยเย็นสบายก็ทำบุญด้วยน้ำบางคนใจใหญ่เนาะก็คือซื้อตู้น้ำให้วัดเลยบางคนก็อาจจะแค่หิ้วแพ็คน้ำหรือน้ำแค่ไม่กี่ขวดมอบให้วัดนะครับน่าจะเป็นตัวหนุนนำทำให้เราดีขึ้นเรื่องเงินที่ฝืดเคืองเรื่องของจิตใจที่มันเครียดหายหงุดหงิดเบาสบายอันนี้ทางหนึ่งอีกอันนึงคือทำบุญแบบเกี่ยวกับวิญญาณเราก็จะนึกถึงอันนี้นะก็คือทำบุญเกี่ยวกับเมรุทำบุญลงศพผ้าดิบห่อศพเกี่ยวกับความตายแบบนี้ก็จะช่วยคนที่ดวงกำลังแย่กำลังจมอยู่ให้มันดีขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึงหรือดีขึ้นเลยหรือบางคนพออีกนิดนึงทำบุญปุ๊บหลุดขึ้นมาเลยแล้วดีก็มีแนะนำน้ำดื่มทำบุญเกี่ยวกับความตายเมรุเผาศพลงศพผ้าดิบห่อศพแบบนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่เสริมดวงชะตาให้ร้ายกลายเป็นดีหนักหนาให้เป็นเบาบางและชีวิตดีขึ้นเอาละขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับที่ได้ดูดวงด้วยไพ่ pickacard ประจำเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีแต่ความสุขความสมหวังปราศจากทุกข์และอย่าลืมผมทำคอนเทนต์ทั้งหมดนี้ส่วนนี้ต้องการเข้าถึงทุกท่านและแนะนำให้คนได้สวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรลองหารายละเอียดลองศึกษาลองทำดูนะครับเพราะว่าพิสูจน์มาเยอะมีรีวิวมากมายว่าบทนี้พลิกชีวิตได้จริงเอาละโชคดีครับสวัสดีครับ